27 ครับ ให้เซลล์กล้ามเนื้อมา 3 ชนิดนะครับ แล้วถามว่าข้อใดเป็นเซลล์กล้ามเนื้อที่ทำงานนอกอำนาจจิตใจ นอกอำนาจจิตใจนะครับก็คือเราไม่สามารถตัดสินใจเองได้นะครับ ว่าจะให้มันขดตัวเมื่อไหร่คลายตัวเมื่อไหร่นะโอเคไหมเรามาดูครับกล้ามเนื้อ3ชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างครับ อันนี้ครับกล้ามเนื้อ3ชนิดนะครับ มีกล้ามเนื้อเรียบครับ smooth muscle กล้ามเนื้อหัวใจครับ cardiac muscle แล้วก็กล้ามเนื้อลายครับ skeletal muscle นะ skeletal muscle เนี่ยครับเรียกว่ากล้ามเนื้อลายก็ได้หรือว่ากล้ามเนื้อโครงร่างก็ได้นะครับ ตามภาษาอังกฤษของมันตรงนี้ครับโอเคนะครับ ตรงนี้คือกล้ามเนื้อ 3 ชนิดครับ ข้อนี้เนี่ยถามค่อนข้างจะพื้นฐานครับ ถามว่าตัวไหนที่ทำงานนอกอำนาจจิตใจนะ นอกอำนาจจิตใจครับ จะได้แก่กล้ามเนื้อนะครับที่อยู่ที่บริเวณอวัยวะภายในต่างๆครับ ก็คือ smooth muscle ครับ smooth muscle นะครับเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ในส่วนของอวัยวะภายในครับเห็นไหมพวกตับพวกไตนะครับลำไส้ต่างๆ พวกนี้มีกล้ามเนื้ออยู่นะ กล้ามเนื้อพวกนี้ครับจะอยู่นอกอำนาจจิตใจของเรา มันจะมีการหดตัวคลายตัวตามระบบของมันเองครับ อีกตัวนึงก็คือกล้ามเนื้อหัวใจครับ กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยแน่นอนครับว่าการเต้นหัวใจเราไม่สามารถควบคุมสั่งการเองได้นะครับ หัวใจจะมีการบีบตัวแรงหรือว่าบีบตัวไม่แรงนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นระบบการทำงานที่มันทำของมันเองครับ ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเรานะโอเคนะครับ หัวใจเนี่ยครับจะเป็นกล้ามเนื้อที่แยกออกมานะครับจาก smooth muscle อีกทีหนึ่งครับ smooth muscle เนี่ยก็คือครอบคลุมใช่ไหมอวัยวะภายในทั้งหมด แต่ว่าหัวใจเนี่ยครับมีกล้ามเนื้อของมันแยกเฉพาะออกมาครับเรียกว่า cardiac muscle นะ ส่วนอีกตัวนึงครับก็คือ skeletal muscle ครับ อันนี้คือกล้ามเนื้อลายหรือว่ากล้ามเนื้อโครงร่างนะ ตัวนี้เราสามารถควบคุมได้ครับภายใต้อำนาจจิตใจของเราครับ อย่างเช่นเวลายกของนะครับ เราสามารถควบคุมครับกล้ามเนื้อแขนของเราเนี่ยให้มีการหดตัวหรือว่ามีการเกร็งตัวนะครับ จะได้สามารถยกของได้นะ หรือว่าเวลาวิ่งก็สามารถสั่งการครับให้กล้ามเนื้อขาเนี่ยมีการทำงานได้อย่างเหมาะสมครับเห็นไหมเราสามารถควบคุมได้นะครับสำหรับ skeletal muscle หรือว่ากล้ามเนื้อโครงร่างนะ นึกถึงเวลาเราทำกิจกรรมต่างๆครับไม่ว่าจะวิ่งจะเดินนะครับ อันนี้เนี่ยอาศัยการควบคุมภายใต้อำนาจจิตใจของเราครับ และสามารถควบคุมผ่านทาง skeletal muscle ได้ครับ ส่วนตัวอื่นอีก 2 ตัวนะครับ smooth muscle กับ cardiac muscle ก็อย่างที่บอกไปว่าอยู่นอกอำนาจจิตใจของเรานะ ข้อนี้ไม่ได้บอกตรงๆครับว่ากล้ามเนื้อแต่ละตัวเนี่ยชื่อว่าอะไร เราต้องมาสังเกตจากรูปใช่ไหมซึ่งรูปก็สังเกตไม่ยากเลยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกล้ามเนื้อเรียบนะครับ กล้ามเนื้อเรียบเนี่ยสังเกตง่ายครับ จะเห็นว่าลักษณะนะครับจะเป็นรูปทรงกระสวยครับ แหลมหัวแหลมท้าย ในเซลล์เนี่ยครับก็มีแค่1นิวเคลียสครับ จะตรงกับรูป B เลยเห็นไหมทรงกระสวยครับ ในเซลล์มีแค่1นิวเคลียส อันนี้คือลักษณะของกล้ามเนื้อเรียบครับ ส่วนกล้ามเนื้อหัวใจก็สังเกตง่ายๆครับ มีการแตกกิ่งก้านออกมาลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้คือลักษณะที่โดดเด่นนะครับของกล้ามเนื้อหัวใจนะ ก็จะเป็นรูป A ครับที่มีการเหมือนกับแตกกิ่งก้านอย่างนี้ อันนี้นะครับรูป A คือกล้ามเนื้อหัวใจ ส่วนกล้ามเนื้อลายครับก็จะมีลักษณะตามชื่อของมันเลยครับคือมีลวดลายนะครับตามขวางอย่างนี้ครับที่กล้ามเนื้อของมันและสามารถมีนิวเคลียสได้มากกว่า1นิวเคลียสนะครับเห็นไหมอันนี้นะครับในเซลล์นึงเนี่ยมีได้มากกว่า1นิวเคลียสครับสำหรับ skeletal muscle นะ ดังนั้นครับตรงนี้แยกไม่ยากนะครับเรื่องของรูปนะถ้ามีการแตกกิ่งก้านครับก็คือลักษณะของกล้ามเนื้อหัวใจเป็นรูปทรงกระสวยครับเป็นกล้ามเนื้อเรียบถ้าเป็นลักษณะลายแนวขวางอย่างนี้นะครับแล้วอยู่กันแน่นๆอย่างนี้ไม่มีการแตกกิ่งก้านนะอันนี้คือกล้ามเนื้อลายครับตัวไหนทำงานนอกอำนาจจิตใจครับก็จะเป็น A กับ B ใช่ไหมกล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็กล้ามเนื้อเรียบนะครับตอบข้อ3ครับ โอเคนะครับก็เป็นข้อหนึ่งนะครับที่ถามง่ายๆพื้นฐานเลยนะ